น้ำท่วมเราก็ได้เพื่อนใหม่นะคะ วันนี้วันที่ ยี่สิบห้า พฤศจิกายน หกแปด นะคะ ดาด้าอพยพมาอยู่รอบนอก แต่ก็ท่วมมิดหัวรอบนอก ข้างในเมืองตอนนี้อยู่ไม่ได้แล้ว นกเขานี่เขาจะอยู่เป็นคู่นะคะ นี่น้องสองตัวนี้ก็น่าจะเป็นคู่รักกัน เพราะนกเขาเขาจะอยู่เป็นคู่นะคะ